สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ limp ck Zoo อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ นี่ฮะบรรยากาศโซนแบบ เป็นไงเอเชียไหม ตกแต่งมาแล้วนะครับ นี่ฮะมันเป็นแบบออกแนวโซนเอเชียนิดๆนะครับ โดยมีตรงกลางนี้ที่มัน <laughs> เป็นโซนยุโรปอยู่ที่เดียวนะ โอเคนะครับทั้งหมดก็น่าจะเป็นโซนเอเชียแล้วแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า กอไผ่เนาะจะเป็นแบบทรงทรงแบบกอไผ่นะครับ นี่ฮะต้นไผ่ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นร้านอาหารนะ โอเคครับโอ้โหด้านหน้าก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเช่นเดียวกันนะครับอืมแล้วก็ ตู้เราก็ได้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะแบบมีผิดเพี้ยนบ้างนะเออตอนนี้ก็ได้ทำการ research ไปหลายอย่างแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูตรง research นะครับนี่ปะ research ไป เกือบหมดแล้วนะครับ เออ นี่เป็นไง เยอะแยะเลย ที่เรา research มานะ แล้วก็ตังตอนนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นแปดพัน แล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาสร้างร้านอาหารกันก่อนดีกว่านะครับ ร้านอาหารแล้วก็จะต่อด้วยสัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าร้านอาหารที่เราจะสร้างเลือกสร้างเนี่ย เราจะขายอะไรกันดีครับ ดูก่อนละกันนะ โอเค ตอนนี้เรามีร้านน้ำนะครับ ร้านอาหารนะครับ ก็ จะเอาไว้อย่างละ อย่างละหนึ่งแล้วกันนะครับ ร้านน้ำกับร้านอาหารนะ เริ่มจากร้านน้ำก่อนเลยครับ เรามี Cosmic Cow นะครับ เรามีเกาปี้นะครับ เอาเกาปี้โซดาไหม หรือว่าเอาอันไหนดีครับ เอาอะไรสดชื่นสดชื่นหน่อย น้ำผลไม้เหรอ เอาเอาน้ำผลไม้ เอาเกาปี้ดีกว่าครับ ผมชอบเกาปี้นะ เกาปี้ Energy อ่ะ เอาเกาปี้ธรรมดาแล้วกัน เอานี่ละกัน เกาปี้อันนี้นะครับ ร้านเกาปี้แล้วก็ต่อด้วยร้านอาหารสักหนึ่งร้านนะครับ เอาเป็น พิซซ่าครับ เอาเป็นพิซซ่านะครับหนึ่งอันตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการ ต่อเติมครับ แล้วก็เอาที่นั่งมาวางเนาะ อ่ะโอเค ก็มันเป็นแบบมานั่งทรงแบบจีนๆหน่อยแล้วกันนะครับ วางไว้ตรง เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน เอาแบบแม่นๆ เอาแบบสักสี่ สี่ที่นั่งแล้วกันนะครับ เอาวางไว้ตรง นี้หนึ่งอัน ตรงนี้หนึ่งอัน โอเคครับ ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันครับ มันตรงเปล่าก็ไม่รู้อะ อ่ะ โอเค แบบนี้แล้วกันนะครับ และอี โอเค เราวางร่มได้ด้วยครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ต้องเติมถังขยะ ถังขยะต้องมีครับ เอาถังขยะมาด้วย วางไว้ตรงข้างในนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค สองข้างนะครับ คนเริ่มมาซื้อของกันแล้วนะ เออ ไฟครับ ไฟ อ่ะ ติดไฟหน้าทางเข้าด้วยครับ หน้าทางเข้าตรงปะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ โอเค ก็จะได้เป็นโซนแบบว่า พอเดินเข้ามาจากประตูครับ เราก็สามารถที่จะมาหาอะไรกินนะครับ ที่ร้านตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งที่หลังนะครับ ให้มันเป็นแบบว่า สไตล์แบบทรงจีนๆหน่อยนะครับ หรือว่าทรงแบบเอเชียนิดนึงนะ นี่มันดูเหมือนไม่ไทยแล้วนะ มันดูแบบออกแนวครับ แบบจีนๆน่ะ เหมือน เหมือนเข้าวัดยังไงไม่รู้นะ ตรงนี้นะ เออ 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 โอเค โอเคครับ อ่ะ เข้ามาตรงนี้มี ตรงถังขยะมีปีเสียไหม ปีเสีย <laughs> มีปีเสียด้วยเหรอ เอาปีเสียวางแล้วกันนะครับ อ่ะ ปีเสียวาง เฮ้ย หรือว่าปีเสียไปวางข้างหน้าดีวะ ให้มันแบบเข้าธีมหน่อย ตรงนี้มันไม่ค่อยเข้าธีมเท่าไหร่เลยอะ ปีเสียวางข้างหน้าดีกว่าครับ อ่า โอเค วางตรงนี้ตัวหนึ่ง ปีเสีย แล้วก็มันต้องมีอีกตัวหนึ่งครับ โอเค วางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห มีปีเสียวางข้างหน้าด้วยอะ อย่างเท่ แบบชาวจีนจัดๆ โคตรชาววัง อ่ะ ก่อนอื่นคือต้องบอกก่อนนะครับ ทุกคนว่า เอ่อ ของตกแต่งของเอเชียครับ มันมีค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราตกแต่งไปครับ มันก็จะออกมาหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะ <laughs> เออ บางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า เอ้ย มันแบบว่า เอ้ย ทำไมมันเหมือนกันเลยอ่ะ เออ เพราะว่าของตกแต่งมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เอาหมีแพนด้าวางตรงนี้แล้วกันครับ <laughs> น้องหมีแพนด้า เอาน้องหมีแพนด้าวางตรงนี้ เดี๋ยวก็เอาอะไรมาตกแต่งน้องหมีแพนด้านิดนึงครับ พวกต้นไผ่อะไรพวกนี้นะ อ่ะ ผมจัดตกแต่งด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ เหลือเอาหลังคามาลงนะ เออ หลังคาอันไหนมันจะสวยอะ หลังคาหายากมากเลยครับ เออ แบบนี้มันหายาก แบบนี้เหรอ หลังคาแบบนี้ไหมครับ อ่ะ หลังคาแบบนี้ก็แล้วกันนะ แต่มันมองทะลุได้ดิ ทำไงอ่ะ มันไม่มีตัวปิดด้วยนะครับ ของจีนอ่ะ โอ้ เสียดายเลย ไม่มีตัวปิดด้วยนะฮะ โอเค ก็เอาทรงประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ถือว่าได้แค่นี้อะเนาะ โอเค ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ถ้าจะเอามาทำเป็นทรงจีนมันได้แค่นี้เนาะ อ่ะ ติดโคมด้วย ติดโคม ติดโคมตรงไหนดี เออ เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ โซน โซนหมีแพนด้านะครับ โอ้โห แล้วคนหายไปไหนหมดอ่ะ คนไม่มากินแล้วเหรอ เงินก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาจ้างพนักงานมาเพิ่มสักหน่อยละกัน อุ๊ย อะไรอะ รีเสิร์ชสำเร็จครับ เอ่อ ผมต้องหาจ้างพนักงานมาเพิ่มก่อนแล้วกันนะ เออผมต้องการคนทำความสะอาดเพิ่มครับ หนึ่งคน โอเค ตรงนี้นะ แล้วก็ เอาสักสองคนไหมช่วยกันเพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้สัตว์เราเยอะเต็มตู้ไปหมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอพอสเกมไว้ก่อนแล้วกัน นี่ฮะ เจ้าเต่าทองของเรานี่ โอ้โห ออกลูก ออกลูกออกหลานมาอย่างเยอะ โอเค หนึ่งจุดสี่ ปี ผมเก็บตัวผู้ ศูนย์จุดแปด ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บตัวผู้ ศูนย์จุดแปด ที่มันเป็นสี สีทองนะครับ เลขรางวัลเนี่ยนะ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด ที่เป็นตัวเมียนะครับ สีทองนะ เก็บไว้อย่างละหนึ่งแล้วกันนะครับ นอกนั้นนี้ก็ ลบทิ้งไปเลย อ่ะ โอเคนะครับ เหลือผู้เมียแค่อย่างละตัวนะ นอกนั้นเนี่ยก็เอาไปขายทิ้งให้หมดเลยแล้วครับ Quick Trade ดูดิว่าเราได้เงินเท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย นะครับ Quick Trade ไปเลยเรียบร้อย อ่ะ ต่อมาเรามาดูครับ มีเจ้าแมงมุมนะ เจ้าแมงมุมมี หนึ่งจุดห้า ปีนะครับ กับ ศูนย์จุดหก ที่แบบว่า เป็นเกรดแบบสีทองนะครับ หนึ่งจุดห้า อันนี้สี่ปีแล้วนะ น่าจะเอาไปปลดปล่อยได้แล้วครับ เอาแค่สองตัวพอนะ ที่มันยังแบบอายุ อายุไม่เยอะ โอเค เอานี้แล้วกันเก็บไว้สองตัวนะ ขายไปเรียบร้อยครับ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค ตังเราตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับ ตังเราเริ่มเยอะแล้วนะ เฮ้ย แฟรนไชส์เราถือว่ารอดนะครับ ไม่ต้องแบบไปกู้เงินนะ ไม่ต้องไปกู้เงินกู้ทองนะครับ อ่า ด้านหน้านี้ครับ ต้องขอเป็น ป้ายนิดนึง น่าจะมีป้ายอยู่นะ เฮ้ย จอนี้มันพอดีเป๊ะ เหมาะเหม็งอะไรขนาดนี้ครับ เนี่ยจอ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เฮ้ย หรือว่าผมเอาจอนี้มาติดตรงนี้ดีครับ เอานี้ออกได้ไหม เอานี้ลบทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเราเอาจอมาติดนะ เออ เอาจอโฆษณามาติดได้ครับ อันนี้ลบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันแบบเหมาะเหม็งเกินไปอ่ะ เนี่ย โห พอดีเลยอ่ะ แบบมันพอดีเกินอ่ะ ฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ปิดยังไงวะ ฟึบ โอเค เรียบร้อยครับ อ่าไหนดู ว่าจอเราเนี่ยสามารถฉายโฆษณา เอ้า มันไม่พอดีนี่หว่า มันเบี้ยวครับ อะไรกันครับเนี่ย เอามันก็ ตรงไหมสรุป เดี๋ยวลอง ลองให้มันฉายโฆษณาดูก่อนครับ โฆษณามาร้าน อ่า เป็นโฆษณาร้านเกาปี้ โอเคครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงกาปี้เห็นปะ เอาว่า มีแบบโฆษณากาปี้ให้ดูครับ เฮ้ยเท่เท่ เท่อยู่นะได้อยู่ครับ โอเคแต่ว่ามันหัวทิ่มมาดิ ต้องสลับด้านมันครับ อ่ะ แบบนี้น่าจะได้นะ โอเคครับมันติดเอียงๆแบบนี้เองนะ คือผมไม่ได้ติดเอียงนะมันมันเอียงเองนะครับโอเค ก็มานี้เนาะโฆษณาเกาปี้ครับโอ้เท่อยู่นะเท่อยู่นะครับได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำโซนตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเป็นโซนกินข้าวเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอทำหาร้านมาลงแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นน้ำน้ำผลไม้นะครับกับฮอทดอกนะตรงนี้นะ โอเคฝั่งนี้เราใส่เป็นวิดีโอ welcome นะครับของ Planet Zoo นะ เออเพราะว่าไอ้ร้านสองร้านนี้มันไม่มีวิดีโอครับโอ้เสียดายนะ ไม่มีว่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตกแต่งไอ้ จุดแบบนี้ก่อนนะฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะเดี๋ยวขอตกแต่งไอ้บ้านบ้าน ร้านขายของก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผมโซนร้านขายของนะครับสองร้าน ฝั่งนี้นะรวมๆก็เป็นทั้งหมด สี่ร้านนั่นเองนะจ๊ะโอ้โห เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะสำหรับโซนด้านหน้าทางเข้าของเรานะครับผมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ผมได้เพิ่มเป็นจุด information ด้วยนะครับ เป็นจุด information นะครับจุดนี้เนี่ยก็จะขายพวก เอ่อร่มพวกที ทีวีพวกร่มพวกอะไรต่างๆนะครับที่เวลาแบบฝนตกอะไรพวกนี้นะเขาก็จะขายร่มขายแผนที่นะครับ เออตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ติดตั้งเป็นโซนประมาณนี้เนาะโอเคเป็นไงครับเพื่อนๆพอใช้ได้หรือเปล่า โหตังเราพุ่งขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป เจ็ดหมื่น แล้วนะ โหสำหรับสัตว์ของเราครับตอนนี้แมลงสาบนะครับเพิ่มตัวเองขึ้นมา มากมายแล้วนะครับอ่ะเราจะ เหลือแค่ตัวผู้กับตัวเมียที่ มีเลเวลสูงๆหน่อยละกันนะครับเอาเป็นแบบสีทองอะไรเงี้ย อ่ะนอกนั้นเราก็จะเก็บไว้นะครับเก็บไว้สองตัวนี้นะ ผู้เมียนะครับ สีทองด้วยกันทั้งคู่นะ อ่ะเข้ามาในโซนด้านในนิดนึงนะครับเราจะทำเป็น น้ำตกแบบแนวธรรมชาตินะครับเวลาคนเดินผ่านเข้ามา ด้านในก็จะเห็นน้ำตกก่อนเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการ ภูเขา เอ่อผมก็จะต้องปรับที่ terrain ใช่ไหมครับ อ่าผมต้องการภูเขาขึ้นมาหนึ่งลูกตรงนี้ อ่าด้านหลังฝั่งนี้ครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะต้องปรับให้มัน smooth ใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่คือการสร้างภูเขาสองลูกมาแบบลวกๆนะแล้วก็เอ่อทำให้มันเป็นพื้นหินครับ โอเค ทำมันเป็นพื้นหินไปก่อนนะ บริเวณข้างล่างด้วยนะครับ เราก็ต้องทำให้เป็นพื้นหินนะ อ่ะ ตรงนี้ผมจะทำการเจาะนะครับ ทำการเจาะ พื้นลงไปนิดนึงนะ เพื่อทำ เพื่อทำเป็นแบบน้ำตกนะครับ อ่า ต้องเจาะพื้นลงไปนิดนึงก่อนนะฮะ เป็นแบบแอ่งน้ำตกนะครับ เอ้ย เออ ลืมเลย เราต้องวางพื้นก่อนดิ วางพื้นก่อนนะ วางพื้นให้มันแบบเดินออกมาก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวางไม่ได้นะ โอเค โห แล้วเดินออกมาจากข้างหน้าตรงเนี้ย เป็นแบบน้ำตกอ่ะ โอเค อ่ะ เพิ่มนะครับ เพิ่มความสมจริงด้านบนนิดนึง อันในส่วนของตรงด้านบนนี้นะครับ ก็จะต้องมีแอ่งนะครับ เพื่อ ให้มันเป็นแอ่งน้ำนะ โอเค เพื่อว่าที่มันจะมีน้ำตกออกมา มันก็ต้องมีแอ่งใช่ไหมครับ อ่ะ เราทำเป็นแอ่งน้ำ ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ลองใส่น้ำดูครับ เอ้ย ใส่ได้อยู่นะ เอาละ ประมาณนี้ได้หรือเปล่า อ่ะ ได้ครับ แล้วก็ข้างล่างใส่น้ำดูครับ ไม่ต้องลึกมากนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค ใช้ได้ครับผม อ่ะ แล้วก็เราก็ต้องมา หาเอฟเฟกต์ใส่นะ เอฟเฟกต์น้ำตก อ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้ น้ำตกมาแล้วนะครับ แต่ว่า ทำไมมันลอยๆอ่ะ <laughs> ทำไมน้ำตกผมว่าลอยๆอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว จัดการไอ้การลอยๆของมันก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ น้ำตกน่าจะได้แล้วนะ เฮ้ย อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม พนักงานเหนื่อย <laughs> พนักงานเหนื่อยนะครับ คนเยอะเกินนะ โอเค เราต้องจ้างพนักงานเพิ่มครับ อ่ะ คนที่เราจะต้องจ้างเพิ่มนะครับ ก็คือคนขายของนะ เอ่อ เดี๋ยวเราพาคนขายของไว้ตรงนี้ โอเค อ่ะ อย่างละสองคนแล้วกันนะครับ ให้เขา ช่วยกันขายของนะ ฝั่งนี้ก็อีก สองคนครับ เออ เขาจะได้เข้าไปเปิดร้านนะครับ ก็ช่วยกันขายของนั่นเองนะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราตกแต่งกันหน่อยแล้วกันนะครับ ให้มันแบบเป็น เอ่อ ภูเขาที่แบบว่าออกแนวธรรมชาตินิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ พอสเกมก่อนนะครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับทางเข้า <laughs> ทางเข้านะ เดี๋ยวเราจะลองแบบเดินไปชมดูก่อนนะครับ นี่ เปิดมาปุ๊บ โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ เราเดินมาทางด้านนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับ โอ้โห ตู้น้อง นะครับ แล้วก็ร้านอาหารที่เราจะไป หาอะไรกินได้ตลอดเวล่ำเวลานะครับ นี่เป็นไง ก็ ออกสไตล์ธีมแบบโซนเอเชียนะครับผม เออตรงนี้ก็จะมีร้านแบบซื้อขายของนะครับ แบบโซนธีมเอเชียเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ มีร้านน้องครับผม เดินไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีนะ อ่าพอเดินเข้ามาครับ ด้านในจะเห็นว่า เราวางเอ่อเสาเบี้ยวนะครับ แต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่เป็นไง เออจัดแต่งธีมแบบสไตล์แบบเอเชียนะครับ โซนแบบสไตล์เอเชียฮะเอ้ย ดูดีเหมือนกันนะครับ อ่าก่อนที่เราจะเข้ามาเจอกับสัตว์นะครับน้องๆตัวใหม่ที่เรากำลังจะสร้างกันใน part หน้านะครับไม่ใช่ part นี้ <laughs> เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยจะเอา part ไหนมาจะเอาตัวไหนมาลงนะครับคิดไม่ออกจริงอ่ะ เออเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยนะครับว่าเราจะเอาตัวอะไรมาลงดีนะครับเอาแบบสัตว์ของโซนเอเชียนิดนึงแล้วกันนะครับอืม ก็เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวจะออกด้านข้างนี้เลยนะครับเอ้ยฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ กรงน้องจะอยู่ตรงนี้นะ กรงน้องจะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า บ้านพัก ของ staff เราอยู่โซนฝั่งนี้นะครับเราจะได้เดินเข้ากรงน้องได้แบบง่ายๆเลยนะครับอ่ะกรงน้องจะ ใหญ่ๆไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ หลังเขาตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของกรงน้องแล้วกันนะครับเอาล่ะโอเคครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตกแต่งร้านไปเพิ่มเติมแล้วนะครับสองร้านเอ้ยสี่ร้านด้วยกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราตกแต่งภูเขาด้านหลังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่โล่งแล้วนะมองไปก็ไม่โล่งแล้วนะครับทั้งซ้ายขวานะฮะ ไม่โล่งเลยนะครับโอ้โห เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับสำหรับ สวนสัตว์ของเราทุกคนนะนี่ครับ เออเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวใน part หน้านะครับเดี๋ยวเรามาลงน้องกันดีกว่านะครับอ่ะเริ่มลงน้อง อาจจะเป็นสองกรงก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับเออสำหรับการลงน้องนะ คนไหนมีไอเดียอยากจะให้ลงสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็คอมเมนต์บอกไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในภายภาคหน้านะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็เล่นมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ